สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะสำหรับภาพรวมตลาดวันนี้นะคะ เราก็มองว่าน่าจะมีโอกาสลุ้นการปรับตัวขึ้นต่อนะคะ อยู่ในกรอบ หนึ่งห้าสี่ศูนย์ หนึ่งห้าหกศูนย์ นะคะ ภาพรวมตลาดเนี่ยน่าจะยังคงมีแนวโน้มในทางบวกต่อเนื่องนะคะ โดยจาก ดูจาก sentiment ทางด้านการลงทุนนะคะ ตัว sector ที่นำตลาดเนี่ยน่าจะยังคงมีพลังงานเป็นตัวหนุนสำคัญนะคะ จากการพุ่งขึ้นของราคาน้ำมันในตลาดโลกนะคะ อย่างเมื่อวันศุกร์เนี่ยตัว West Texas นี่ก็ดีดไปประมาณ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในส่วนของ Brent เนี่ยก็อยู่ประมาณ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยังคงเป็นอานิสงส์ในเชิงบวกนะคะ หลังการประชุม โอเปก Plus นะคะ ที่มีมติไม่เพิ่มกำลังการการผลิตไปจนถึงเดือนเมษายนปี หกสี่ นะคะ ซึ่งบ้านเราเนี่ย weight ในส่วนของหุ้นพลังงานค่อนข้างเป็น sector ใหญ่นะคะ เราน่าจะได้อานิสงส์ตรงนี้ต่อเนื่อง ประการที่สองนะคะ ก็น่าจะเป็นเรื่องของข่าวในเชิงบวกหลังจากตัวสภาสูงนะคะ หรือวุฒิสภาของสหรัฐมีการผ่านตัวร่างกฎหมาย หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐของไบเดนออกมานะคะ ซึ่ง ในจำนวนนี้เนี่ยก็คงเป็นเรื่องของการเน้นการ ให้เงินช่วยเหลือเพิ่มเติมนะคะ อีก หนึ่งพันสี่ร้อย ดอลลาร์นะคะ เพิ่มสวัสดิการการว่างงาน แล้วก็งบหนุนการจ้างงานให้แก่รัฐบาลท้องถิ่นนะคะ ตรงนี้น่าจะช่วยหนุนความคาดคาดหวังในเชิงบวกนะคะ ต่อการ การฟื้นตัวทางด้านเศรษฐกิจของสหรัฐ ให้เป็นไปในทางบวกต่อเนื่องนะคะ เพราะฉะนั้นด้วยสองประเด็นนี้นะคะ เราคิดว่าวันนี้ SET Index ของเราน่าจะยังคงปรับตัวเพิ่มขึ้นอยู่ในกรอบและมีโอกาสขึ้นไปทดสอบ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ จุดนะคะ ซึ่งเป็นแนวต้านใหญ่สำคัญของเราอะนะคะ ส่วนประเด็นในเรื่องของ bond yield ที่ยังคงเป็นความกังวลหรือวิตกกังวลของตลาดนะคะ การผ่านมาตรการ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐของไบเดนเนี่ยน่าจะยังคงส่งผล ต่อเนื่องนะคะ ในเรื่องของ ตัว inflation expectation นะคะ ว่าจะเกิดภาวะเงินเฟ้อขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเห็น bond yield ในทางขึ้นต่อเนี่ยก็ยังมีความเป็นไปได้อยู่นะคะ แต่ว่าในส่วนของอีกข้างหนึ่งก็คือภาพของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยน่าจะยังคงดีต่อเนื่องนะคะ ก็มีโอกาสที่จะปีนี้จะได้เห็น การเติบโตเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ เพราะฉะนั้นค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยในช่วงสั้นเนี่ยอาจจะ ไปให้น้ำหนักกับเรื่องของภาพเศรษฐกิจมากกว่านะคะ ก็อาจจะมีการแข็งค่าขึ้นในช่วงสั้นนะคะ แต่ในท้ายที่สุดหลังจากที่ bond yield เร่งตัวขึ้นอัตราเงินเฟ้อเร่งตัวขึ้นตรงนี้เนี่ยในท้ายสุดเราคิดว่าดอลลาร์สหรัฐจะกลับมาทางอ่อนค่า อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นในระยะสั้นตรงนี้เกิดการเกิด sector rotation ในตัวตลาดหุ้นเนี่ยมีโอกาสที่จะเห็นอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าตัว sector ที่ปรับตัวขึ้นไปเยอะๆนะคะ ในช่วงก่อนหน้านี้พวก growth stock ทั้งหลายโดยเฉพาะยิ่งหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยก็น่าจะเผชิญแรงขายทำกำไรต่อเนื่องนะคะ แล้วก็มี rotate ไปใน กลุ่มที่เป็น value stock มากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นที่ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยก็น่าจะเห็นคล้ายๆกันสำหรับตลาดหุ้นไทยนะคะสำหรับตัวที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นไปเยอะๆก็น่าระวังแรงขายทำกำไรออกมาในขณะในทางกลับกันนะคะสำหรับกลุ่มที่เผชิญปัจจัยลบมากๆเมื่อปีที่แล้วนะคะแล้วก็ ราคาเนี่ยยังคงค่อนข้างต่ำกว่าในช่วง pre covid ประกอบกับการมี story เรื่องของการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจการฟื้นตัว จากตัวการได้วัคซีนมาตรงนี้เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจในหลายกลุ่มนะคะ วันนี้ Stock Pick of the Day ของเรานะคะเราเลือกมาสองตัวตัวแรกเลยเป็นตัว เค เค พี นะคะตรงนี้ก็คงจะสอดคล้องกับภาพการฟื้นตัวของตัว bond yield นะคะของทุกที่โดยเฉพาะยิ่งที่สหรัฐนะคะที่เป็นการฟื้นตัวขึ้นเป็นการสะท้อนการคาดการณ์การเร่งตัวขึ้นของเงินเฟ้อตามเศรษฐภาวะเศรษฐกิจที่น่าจะดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นกลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยซึ่งเป็นกลุ่มที่น่าจะได้ประโยชน์จากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจเนี่ยน่าจะมาก่อนเป็นอันดับแรกๆนะคะเราเลือกตัว เค เค พี เข้ามานะคะเพราะว่าเป็นหนึ่งในสองธนาคารนะคะที่มีสินเชื่อในเดือนมกราคมที่เติบโตนะคะเพราะเพราะฉะนั้นก็น่าจะเล็งเห็นเรื่องของการเติบโตได้ดีต่อเนื่องนะคะค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะ ประเด็นที่สองนะคะก็คือส่วนที่ เกี่ยวข้องกับตลาดหุ้นนะคะเพราะว่าก็มีบริษัทบล.ภัทรเป็นบริษัทลูกของ เค เค พี นะคะตัวนี้เนี่ยมีเอ่อ market share ครองเป็นอันดับหนึ่งต่อเนื่องนะคะซึ่งการที่ตลาดหุ้นมีความคึกคักนะคะ volume การซื้อขายพุ่งขึ้นค่อนข้างมากตรงนี้เนี่ยแน่นอนที่สุดว่าได้จะจะได้ประโยชน์ตรงนี้เข้ามาด้วยนะคะถ้าไปดูข้อมูลนะคะใน หนึ่ง คิว หกสี่ เนี่ยมูลค่าการซื้อขายเฉลี่ยต่อวันเนี่ยมีสัดส่วนที่สูงถึง เก้าหมื่นแปดพัน ล้านบาทนะคะซึ่งสูงกว่าในช่วง สี่ คิว ปี หกสาม เนี่ยถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้การที่ภัทรเนี่ยครองส่วนแบ่งการตลาดเป็นอันดับหนึ่งก็จะได้อานิสงส์เข้าไปค่อนข้างเต็มนะคะเราก็เลยชอบ เค เค พี นะคะเลือกเป็น Pick of the Day วันนี้นะคะ ตัวที่สองนะคะจะเป็นตัว เอ เอ วี นะคะก็ มองในแง่ของ การฟื้นตัวนะคะของเรื่องของภาคการท่องเที่ยวที่จะมีตามมาหลังการได้วัคซีนและการเปิดประเทศนะคะที่จะมีตามมานะคะในช่วงครึ่งปีหลังนะคะตอนแรกเนี่ยคงจับตาเรื่องของในประเทศ ตรงนี้ก่อนนะคะว่าถ้าเทียบการระบาดในระลอกแรกกับระลอกที่สองต้องบอกว่าระลอกใหม่เนี่ยผลกระทบค่อนข้างน้อยกว่าในระลอกแรกนะคะแล้วก็มีเรื่องของมาตรการช่วยเหลือจากทางภาครัฐเข้ามาช่วยหนุนด้วยนะคะอย่างโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะคะแล้วก็การทำโปรโมชั่นของตัวบริษัทเองด้วยนะคะสำหรับ เอ เอ วี เนี่ยก็จะเป็นผลดีนะคะเพราะว่าอยู่ในฐานะที่เป็นผู้นำเบอร์หนึ่งของตลาดนะคะในส่วนของ ตลาด low cost นะ นะคะแล้วก็ในส่วนของการที่เราได้วัคซีนเข้ามาเนี่ยก็คาดหวังว่าจะได้เห็นนักท่องเที่ยวกลับเข้ามานะคะมากขึ้นนะคะอย่างที่บอกก็คือคงจะเป็นในช่วงครึ่งปีหลังนะคะต่างประเทศก็ฉีดไปค่อนข้างเยอะแล้วนะคะเพราะฉะนั้นธีมในเรื่องของวัคซีนพาสปอร์ตเนี่ยถ้าจะมีความชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆตรงนี้เราก็ยังมองว่า เอ เอ วี เนี่ยน่าจะได้ประโยชน์นะคะโดยทาง เอ เอ วี เนี่ยมีแผนการเปิดการบินระหว่างประเทศในช่วงไตรมาสสี่ของปีนี้นะคะก็ฝากไว้สองตัวนะคะสำหรับวันนี้ Pick of the Day ของเรา เค เค พี นะคะแล้วก็ เอ เอ วี ส่วน Technical Pick สามตัวนะคะเทรดทางด้านเทคนิคมี ซี พี เอ็น ที เอฟ จี แล้วก็ เจ ดับเบิลยู ดี ค่ะ
ค่ะสำหรับตัว ซี เอส จี นะคะนับตั้งแต่มีการระบาดใหม่นะคะคนไข้เงินสดทั้ง โอ พี ดี และ ไอ พี ดี ก็เข้าใช้โรงพยาบาลลดลงนะคะแต่ว่าแม้จะปรับตัวดีขึ้นบ้างในเดือนกุมภาพันธ์นะคะแต่อย่างไรก็ตามคาดจะไม่กระทบต่อการดำเนินงานนะคะเนื่องจากได้รับการชดเชย จากหลักๆก็คือหนึ่งการเพิ่มขึ้นของรายได้ประกันสังคมนะคะที่มีจำนวนผู้ประกันตนเพิ่มขึ้น ห้าหมื่น รายนะคะแล้วก็รายได้ของโครงการ ยู ซี นะคะที่เพิ่มขึ้นจากการปรับอัตราจ่ายเงินแล้วก็จำนวนคนไข้หัวใจที่เพิ่มขึ้นนะคะสามก็คือตัวรายได้จากการตรวจให้บริการโควิดนะคะแล้วก็รายได้จาก เอ เอส คิว บางส่วนนะคะแล้วก็สี่ที่ซึ่งเป็นรายได้ตัวใหม่นะคะที่รับรู้เข้ามาก็คือ รายได้รับจ้างบริหารโรงพยาบาลนะคะเริ่มต้นอยู่ที่เมืองพัทยาจำนวนสองแห่งนะคะรวมกันค่ารับจ้างบริหารก็จะอยู่ที่ประมาณเดือนละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ล้านบาทนะคะซึ่งตัวนี้ให้ margin ค่อนข้างดีนะคะทำให้คาดจะไม่มีความเสี่ยงขาดทุนนะคะซึ่งหนุนให้ตัว ผลประกอบการไตรมาสหนึ่งของปีหกสี่นะคะแม้คาดจะกำไรจะชะลอตัว Q on Q นะคะจากฐานที่สูงในไตรมาสก่อนนะคะแต่ว่าจะปรับตัวสูงขึ้น year on year นะคะอีกทั้งในเดือนเมษายนนี้เองก็จะเริ่มรับรู้รายได้จากคนไข้ศูนย์หัวใจของโรงพยาบาลสิรินธรนะคะเข้ามาเฉลี่ยนะคะต่อเดือนก็อยู่ที่ประมาณ สิบสองจุดห้า ล้านบาทนะคะหรือว่าราวหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาทต่อปีนะคะก็จะช่วยหนุนในช่วงที่เหลือของปีเติบโตมากขึ้นนะคะโดยทางฝ่ายคาดกำไรของ ซี เอส จี ในปีหกสี่นะคะคาดจะเติบโตสูงขึ้น สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะตามตัวรายได้โรงพยาบาลที่ปรับเพิ่มขึ้น สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับตัวโรงพยาบาลใหม่นะคะก็คือ ซี เอส จี สามศูนย์สี่ แล้วก็ อาร์ พี ซี นะคะซึ่งคาดว่าจะรับรู้กำไรเต็มไตรมาสครั้งแรกนะคะตั้งแต่ต้นปีนี้เป็นต้นไปนะคะแล้วก็ในแผนเองก็จะมีโรงพยาบาลใหม่อีกสองแห่งนะคะที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างนะคะก็คือหนึ่งตัวโรงพยาบาลของศูนย์มะเร็งและรังสีรักษาสุวรรณภูมินะคะตัวนี้ก็คาดจะเปิดให้บริการภายในปีหกห้านะคะแล้วก็ตัวโรงพยาบาลแม่สอดอินเตอร์เนชั่นแนลนะคะอันนี้ก็จะเป็นรองรับลูกค้ากลุ่มเมียนมาเป็นหลักนะคะน่าจะเปิดให้บริการได้ในปีหกห้าถึงหกหกนะคะทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์โควิดแล้วก็การเมืองภายในประเทศเมียนมาด้วยนะคะทางฝ่ายยังคงคำแนะนำซื้อนะคะสำหรับ ซี เอส จี ราคาพื้นฐานให้ไว้ที่ สามบาทสิบ ค่ะ
ค่ะตัวไทยยูเนียนนะคะสำหรับตัวผลประกอบการปี หกสี่ เนี่ยคาดว่าแนวโน้มการดำเนินน่าจะอ่อนลง เทียบกับปีที่แล้วนะคะเนื่องจากปีที่แล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งก็คือได้ผลบวกจากเรื่องโควิดนะคะทำให้ยอดขายในกลุ่ม ambient แล้วก็ pet care เนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะขณะที่ปีนี้เนี่ยน่าจะอ่อนตัวลงนะคะแต่ว่าในกลุ่ม frozen เองเนี่ยพวกกุ้งแช่แข็งเนี่ยก็น่าจะกลับมานะคะหลังการผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์นะคะทำให้ตัวร้านอาหารเนี่ยก็กลับมาเปิดให้บริการตามปกติแล้วก็ในขณะที่ส่วนแบ่งการรับรู้ส่วนแบ่งกำไรจากบริษัทร่วมเองเนี่ยคาดว่าจะดีขึ้นนะโดยเฉพาะในส่วนของ อาร์ แอล เนี่ย แม้ภาพรวมเนี่ยคาดว่ายังขาดทุนอยู่นะคะแต่ตัวเลขเนี่ยน่าจะไม่ได้ว่าเยอะอย่างมีนัยยะอย่างปีที่แล้วนะคะ เอ่อในส่วนของตัว อาวันติน่าก็ยังดีต่อนะคะเอ่อปีหกสี่เนี่ยคาดว่ายอดขายเนี่ยน่าจะทรงๆนะคะเทียบกับปีที่แล้วนะคะ margin ลดลงนะคะเนื่องจากว่าตัว Frozen ที่มากขึ้นประมาณการกำไรสุทธิเนี่ยก็คือ ห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบหก ล้านลดลง เก้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะตัว ที ยู เนี่ยต้องบอกว่าหันมารุกสินค้าใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะคะโดยปีที่เปิดคือถามว่าในเรื่องการทำ ดีล เอ็ม แอนด์ เอ ใหญ่ๆเนี่ยคงไม่น่าจะมีนะคะแต่ว่าถ้ามีเล็กๆเนี่ยอาจจะมีตั้งอะไรที่เกี่ยวข้อง ที่ในตัวสินค้าใหม่ที่ต้องการนะคะเช่นอาทิพวก plant-based หรือว่าตัวที่สินค้าที่มีการแบบเขาเรียกอะไรเพิ่มมูลค่าให้กับกิจการนะคะเพิ่มมากขึ้นนะคะแต่ก็อาจจะเป็นพวกสินค้าที่เกี่ยวกับ เน้นไปทางด้านสุขภาพนะคะเอ่อตัวโรงงานที่ผลิตน้ำมันปลาในเยอรมันเนี่ยก็จะกลับมาผลิตได้นะคะหนังหลังจากที่เกิดไฟไหม้ตั้งแต่ปีหกสองนะคะแล้วก็ทางบริษัทเองเนี่ยก็ได้ร่วมกับบริษัทอินเตอร์ฟาร์มานะคะจัดตั้งบริษัทอินเตอร์ ฟาร์มาซีวิต้านะคะก็มีสินค้าที่ออกขายภายในปีนี้นะคะก็อย่างที่บอกว่าบริษัทเนี่ยให้ความสำคัญกับธุรกิจใหม่ๆมากขึ้นนะคะคาดว่าภายในปีหกแปดเนี่ยจะมีรายได้จากกลุ่มนี้เนี่ยสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขาย margin ในกลุ่มนี้เนี่ย มากกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยคาดว่าในปีแรกของการดำเนินธุรกิจใหม่เนี่ยก็ยังไม่มีนัยยะต่อผลประกอบการนะคะส่วน ธุรกิจกัญชงเองที่ ตอนนี้ทุกๆฝ่ายหันมาให้ความสนใจมากขึ้น ที ยู ก็คาดว่าน่าจะมีสินค้าใหม่ๆที่ร่วมกับบริษัทที่จัดตั้งใหม่ๆขึ้นมาได้เช่นกันนะคะภายในปีนี้ก็น่าจะเห็นออกมาเช่นกันนะคะ สำหรับเรื่องการเสนอขายหุ้น ไอ พี โอ ของไทยฟีดมิลนะคะไทยยูเนียนฟีดมิลเนี่ย ที เอฟ เอ็ม เนี่ยรายละเอียดเบื้องต้นเนี่ยจะเสนอขายอยู่ที่ ไอ พี โอ เนี่ยไม่เกิน เก้าสิบ ล้านหุ้นนะคะ พาสองบาทนะคะคิดเป็นร้อยละ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของทุนชำระแล้วนะคะ ที เอฟ เอ็ม หลังเสนอขายหุ้น ไอ พี โอ จำนวน เก้าสิบ ล้านหุ้นเนี่ย ทาง ที ยู จะมีขายออกมาด้วย สิบเก้าจุดสาม ล้านหุ้นนะคะคิดเป็น สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของทุนชำระแล้วหลัง ไอ พี โอ นะคะ การขายครั้งนี้เนี่ย ที ยู ก็จะมีกำไรจากการขายเงินลงทุนเข้ามานะคะเนื่องจากมีราคาทุนอยู่ที่ประมาณสัก สามบาทห้าสิบ ต่อหุ้นนะคะ ตัว ที ยู เนี่ยทางฝ่าย แนะคงคำแนะนำซื้อนะคะปรับราคาพื้นฐานเป็น สิบเก้าจุดห้า นะคะเนื่องจากว่ามองว่า ทุกๆรายการพิเศษเนี่ยก็ไม่น่าจะมีขึ้นมาเยอะแยะอย่างหลายๆปีที่ผ่านมานะคะข้อที่หนึ่งแล้วก็ในเรื่องของ พี อี ไม่สูงมากนักนะคะขอบคุณค่ะ
ต่อที่ เค ที บี นะครับ ถึงแม้ว่า เค ที บี นะครับจะพ้นสภาพการเป็นรัฐวิสาหกิจนะครับตามกองทุนฟื้นฟูนะครับที่เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ครับแต่โครงสร้างผู้บริหารและการดำเนินธุรกิจยังคงเหมือนเดิมนะครับโดยจะยังคงเป็นธนาคารพาณิชย์เพื่อส่งผ่านนโยบายของภาครัฐไปสู่ระบบเศรษฐกิจอยู่เหมือนเดิมนะครับ สินเชื่อที่เข้าโครงการพักชำระหนี้ลดลงเหลือ เก้าเปอร์เซ็นต์ ของสินเชื่อรวมนะครับหรือประมาณ สองแสน ล้านนะครับจากเดิมที่มีอยู่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับของสินเชื่อรวมหรือ สี่แสน ล้านบาททำให้ในปี หกสี่ นะครับ เค ที บี จะมีการลดระดับการตั้งสำรองลง ทางฝ่ายคาดว่าการตั้งสำรองที่ลดลงนะครับและการสนับสนุนจากภาครัฐนะครับจะทำให้กำไรปี หกสี่ ของ เค ที บี เติบโตสูงนะครับถึง เจ็ดสิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ year on year ใน สองหมื่นเก้าพัน ล้านนะครับยังคงราคาพื้นฐานไว้ที่ สิบสาม บาท ราคาหุ้นปรับตัวขึ้นมานะครับทำให้มีส่วนต่างลดลงนะครับปรับลดคำแนะนำลงมาเป็นทยอยซื้อนะครับสำหรับ เค ที บี
ค่ะในส่วนของทองคำนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็เห็นในส่วนของราคาทองคำเนี่ยมีการ rebound กลับขึ้นมาได้สั้นๆนะคะตรงนี้เนี่ยกลับขึ้นมาในระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญสหรัฐต่อออนซ์นะคะ ก็เป็นการตอบรับในเรื่องของความคืบหน้าเกี่ยวกับการผ่านมาตรการเยียวยานะคะโควิด สิบเก้า ในสหรัฐนะคะ มูลค่า หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านเหรียญในวุฒิสภานะคะ ก็รอที่จะลงมติในสภาผู้แทนราษฎรนะคะ ก่อนที่จะออกมาเป็น กฎหมายนะคะ บังคับตรงนี้เนี่ยเรามองว่าราคาทองคำก็มีการดีดตัวขึ้นตามสินทรัพย์อื่นๆนะคะ แต่ว่าในขณะที่ประเด็นดังกล่าวเนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นแรงหนุนกับในฝั่งของตลาดหุ้นมากกว่านะคะ รวมถึง ในส่วนของ bond yield นะคะที่ปรับตัวขึ้นมานะคะในฝั่งสหรัฐเองเนี่ยตรงนี้ก็สะท้อนภาพความกังวลในเรื่องของตัว inflation ที่จะตามมานะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวดอลลาร์สหรัฐที่แข็งค่าขึ้นนะคะ ตอบรับในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจในภาคแรงงานที่ออกมาค่อนข้างสดใสในฝั่งสหรัฐนะคะ หลังจากที่ ตัวเลขในภาคแรงงานเมื่อคืนวันศุกร์เนี่ยก็ออกมาดีกว่าที่คาดการณ์นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็ล้วนยังเป็นปัจจัยที่เป็นแรงกดดัน แล้วก็จำกัด การ rebound ของราคาทองคำนะคะ ในช่วงนี้นะคะ นอกจากนี้เองเนี่ยการปรับลดการถือครองทองคำของ อี ที เอฟ ทองคำรายใหญ่อย่าง เอส พี ดี อาร์ นะคะ อีก เก้าจุดศูนย์สี่ ตันนะคะ ล่าสุดเนี่ยก็สะท้อนภาพว่าเม็ดเงินเนี่ยยังไหลออกจากในส่วนของสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำอยู่นะคะ ทำให้เรามองว่าแนวโน้มหลักของราคาทองคำเนี่ยก็ยังอยู่ในกรอบขาลงอยู่นะคะ การ rebound สั้นๆเนี่ยเป็น technical rebound แล้วก็ในส่วนของกระแสในเรื่องของความคืบหน้าเกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ ยังมองในส่วนของการ rebound ค่อนข้างจำกัดนะคะ น่าจะติดแนวต้าน หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า แล้วก็ หนึ่งเจ็ดสองสอง นะคะ มีโอกาสย่อตัวกลับลงไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย อีกรอบ แล้วก็ มีความเป็นได้ว่าถ้า หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ยไม่สามารถยืนอยู่ก็อาจจะลงกลับไปนะคะ หลุดระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย อีกครั้งได้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้เนี่ย ในส่วนของ จี โอ เอส สองหนึ่ง นะคะ เราจึงแนะนำเพียงการ trading นะคะ จี โอ เอส สองหนึ่ง ในกรอบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด นะคะ ขณะที่ จี โอ เอส สองหนึ่ง เนี่ยเป็นพรีเมียมเหนือ spot อยู่ประมาณสัก สอง เหรียญนะคะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นในส่วนของภาพรวมการลงทุนในทองคำแล้วก็ในส่วนของตลาดหุ้นวันนี้ค่ะ